หิวจังหิวจัง เมียวเมียวปุกปุยแมวขนฟูสีขาวส่งเสียงร้องพร้อมเข้ามาคลอเคลียทำให้ขวัญข้าวนึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้ให้อาหารเลยปุกปุยคงจะหิวขวัญข้าวเปิดประตูออกมานอกบ้านสีนินลูกหมาตัวน้อยกระโดดตะกายพร้อมส่งเสียงเห่าเบาๆห้องห้องเหมือนจะเตือนว่าหิวจัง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 นกแก้วในกรงพากันกระพือปีกส่งเสียงร้องหิวจังหิวจังปลาทองในอ่างว่ายน้ำกันขวักไขว่พ่นน้ำบุ๋มบั๋มบุ๋มบั๋มส่งสัญญาณว่าหิวจังหิวจังที่เล้าหมูหมูอ้วนและลูกหมูสามตัวส่งเสียงอุดอุดหิวจังหิวจังระงมไปหมด ขวัญข้าวรีบเข้าไปในครัวคลุกข้าวกับปลาให้ปุกปุยปุกปุยกินแล้วเงยหน้าขึ้นร้องเมียวเมียวอร่อยจังอร่อยจังขวัญข้าวคลุกข้าวกับเศษเนื้อให้สีนินแถมกระดูกท่อนใหญ่เพื่อปลอบใจสีนินกระดิกหางส่งเสียงงิดงิดอร่อยจังอร่อยจังขวัญข้าวปอกกล้วยน้ำว้าสุกงอมให้นกแก้วนกแก้วกระพือปีกและส่งเสียงร้องอร่อยจังอร่อยจังขวัญข้าวโปรยอาหารเม็ดให้ปลาทองปลาทองโผล่หัวขึ้นตอดและดำผุดดำว่ายอร่อยจังอร่อยจังขวัญข้าวเทรำที่คุณพ่อผสมไว้ให้แม่หมูและลูกๆหมูอ้วนและลูกๆส่งเสียงอุดอุดอร่อยจังอร่อยจัง ขวัญข้าวนึกสงสัยว่าทำไมไม่ได้ยินเสียงน้องร้องเลยขวัญข้าวจึงโผล่เข้าไปในห้องคุณแม่เห็นน้องขวัญฟ้าหลับตาพริ้มดูดนมคุณแม่เสียงดังจุ๊บจุ๊บอร่อยจังอร่อยจัง ขวัญข้าวได้ยินเสียงอีกแล้วโกรกรากโกรกรากมาจากไหนกันเสียงดังมาจากท้องของขวัญข้าวนั่นเองหิวจังหิวจังมีอะไรให้ขวัญข้าวรับประทานบ้างหนอ